เป็นเรื่องที่รู้จักกันได้ดีว่า Synology NAS รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีข้อคิดเห็นที่เกี่ยวข้องกับการจำกัดให้ใช้เฉพาะ Harddrive ของแบรนด์ตัวเองเท่านั้น ซึ่งทำให้บางคนเลือกซื้อรุ่นปีที่แล้ว หรือมองหายี่ห้ออื่นแทน ซึ่งทำให้ยอดขายของรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ลดลงจากรุ่นปีก่อนอย่างมาก และทำให้บางสื่อเลิกรายงานข่าวและรีวิวเกี่ยวกับ Synology อย่างสังเกตเห็นได้ชัด แต่ล่าสุด Synology ประกาศว่าจะเปิดเผยและผ่อนปรนเรื่องนี้ ซึ่งเป็นการกลับมาให้ความสำคัญกับการเลือกใช้ Harddrive จากแบรนด์อื่น โดย Synology กล่าวว่าจะทำการทดสอบและตรวจสอบ Harddrive ของแบรนด์ตัวเอง และของบุคคลที่ สาม ที่ผ่านการรับรองอย่างเข้มงวด เพื่อให้มั่นใจในการใช้งานกับระบบปฏิบัติการ DSM ของ Synology ในระหว่างนี้ Synology ยังคงมีการบังคับใช้ Harddrive ที่ผ่านการรับรองในรุ่นตระกูล Enterprise แต่จะขยายรายชื่อ Harddrive ที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการเพิ่มเติม ซึ่งจะช่วยให้ผู้ใช้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นในการเลือกใช้ Harddrive สำหรับรุ่นตระกูล Plus Velo และ J จะได้รับการผ่อนปรนให้ใช้ Harddrive ที่ไม่ผ่านการรับรองแต่ เอส เอส ดี แบบ เอ็ม สอง ยังต้องใช้ของ Synology เท่านั้น ยกเว้นการย้ายจาก Synology NAS รุ่นเก่า ซึ่งจะมีผลต่อการใช้งานและความสามารถของ NAS ในการจัดเก็บข้อมูล แต่ Synology ก็มีการระบุว่าทีมสนับสนุนทางเทคนิคอาจจำกัดการให้ความช่วยเหลือในกรณีที่เกิดปัญหาจากฮาร์ดแวร์ที่ไม่ได้อยู่ในรายการที่รับรอง ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้ต้องมีความรู้และประสบการณ์ในการเลือกใช้ Harddrive ที่เหมาะสม สำหรับ NAS ตระกูล Enterprise ที่มีการบังคับใช้ Harddrive ที่ผ่านการรับรอง แต่จะขยายรายการ Harddrive จากแบรนด์อื่นเพิ่มเติม ซึ่งจะช่วยให้ผู้ใช้มีความเลือกมากขึ้น แต่ก็มีความกังวลว่าจะมีการรับรอง Harddrive ที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานใน NAS หรือไม่เช่น Seagate Skyhawk หรือ ดับเบิลยู ดี Purple ที่เป็นสำหรับวงจรปิด Synology ก็มีการใช้ Enterprise Compatibility Framework อย่างเต็มรูปแบบเพื่ออนุญาตให้ใช้งานเฉพาะ Harddrive ที่ผ่านการตรวจสอบ และอยู่ในฐานข้อมูลความเข้ากันได้อย่างเป็นทางการ เพื่อให้มั่นใจในการใช้งานและความเสถียรของระบบ Harddrive ที่อยู่ในรายการนี้จะต้องผ่านการทดสอบความน่าเชื่อถืออย่างเข้มข้น เช่นการทดสอบการอ่านเขียนต่อเนื่องในระยะยาว การจำลองระบบสำรองข้อมูลแบบหลายโหนด และการฟื้นตัวจากความล้มเหลวของพลังงานหรือเครือข่าย DSM เจ็ดจุดสาม ยังคงบังคับตามกฎนี้บน Enterprise NAS เพื่อรับประกันว่าพฤติกรรมของระบบ RAID จะมีความเสถียรและสม่ำเสมอ การปรับแต่งระดับเฟิร์มแวร์ และจะทำงานได้อย่างถูกต้องตามที่ออกแบบไว้ในโครงสร้างจัดเก็บข้อมูลเฉพาะของ Synology ซึ่งทำให้ Synology NAS มีความเชื่อถือและมีประสิทธิภาพสูงในการจัดเก็บข้อมูล และเป็นระบบที่เหมาะสำหรับการใช้งานในการทำงานและบันทึกข้อมูลในระยะยาว